อืม สวัสดีจ้า มาได้จ้ามากินบักม่วง พอดีมื้อนี้อยากกินของส้มๆแม่จ้า อืม มีทั้ง น้ำปลาหวาน มีทั้งเกลือ เกลือพริก เกลือแจ่วนะจ๊ะ อืม อืม บักม่วงอยู่นี่เนาะ ว่าจะหาซื้อส้มๆมัน หน่วยดิบๆแหมแล้วบัดที่นี่ คนอยู่นี่ฝรั่งเขาเจ้าบ่รู้จักกินนั่น บักม่วงดิบเนาะเขาเจ้ากินแต่หน่วยสุก หาซื้อหน่วยดิบๆบ่ค่อยได้มันมีแต่จั่งซี้ล่ะจ้ะ สีอั่นออกเหลืองๆนิดนึง แต่ก็มีรสชาติส้มอยู่มัน แต่ว่าบ่ส้มหลายเนาะ ฮะ อืม อันได้บักม่วงสุกมาที่นี่แปมเป็น เฮ็ดอัน ข้าวเหนียวบักม่วงให้พ่อใหญ่ฮอนซากินแหม ตอนนั้นเพิ่นไปอยู่ไทย ซื้อให้เพิ่นกิน เพิ่นมักเพิ่นติดใจ มานี่อั่นซื้อบักม่วง สุกมาเพิ่นก็เลยบอกว่าอั่นเฮ็ดอั่นข้าวเหนียวบักม่วงให้กินแหน่พะนะ ก็เลยอั่นแปมก็เลยเฮ็ดอั่นข้าวเหนียวบักม่วงให้เพิ่นกิน มักหลาย <laughs> เดี๋ยวอั่น คันเวลาแปมมีบักม่วงสุกเดี๋ยวแปมจะ อ่าเฮ็ดเฮ็ดอั่นคลิปวิธีเฮ็ดข้าวเหนียวบักม่วงให้เบิ่งเด้อจ้ะ แต่ว่าตอนนี้มันบ่มีบักม่วงสุกแหม พ่อใหญ่ฮอนซาก็ อืม บ่อยากออกไปข้างนอกดูนะ เพิ่นย้านนั่นเพิ่นติดไวรัสเนาะ เพราะว่า อยู่แถวบ้านนั่น พ่อใหญ่ฮอนซานี่มีอยู่หกคน กลับมาจากอิตาลีแหมจ้ะที่นี่อั่น ไอ้อั่นต้องกักตัวเนาะกักตัวอยู่บ้านที่นี่พ่อใหญ่ฮอนซาเพิ่นเห็นนั่นเขาเจ้าไปออกไปซื้อของข้างนอก เพิ่นก็เลยย้านเพิ่นว่ามันอันตราย บัดที่นี่อั่น กลับมาเนาะ เวลาเพิ่นออกไปซื้ออั่น ของข้างนอก เพิ่นย้าน ย้านหลาย กลับมาเฝ้าล้างมือ ล้างหน้าแหม เพิ่นย้านเพิ่นติดเชื้อ <laughs> แต่ว่า ย้านก็ดีแล้วจ้ะป้องกันก็ดีแล้ว เพิ่นนั่น ไปซื้ออั่น พวกกับข้าวเนาะซื้อของมาตุนไว้ ประมาณสามเดือนน่ะมั้ง เพิ่นว่า ถ้าบ่จำเป็นบ่ออกไปอั่นข้างนอกดีกว่าเนาะ กินบักม่วงนำมันเว้านำเนาะจ้ะ อืม แซ่บ เพิ่นก็บอกว่า ถ้าบ่จำเป็นบ่อยากออกไปข้างนอก เพิ่นก็เลยซื้อของมาตุนไว้อั่นสามเดือน รัฐบาลเขาเจ้าก็บอกว่า บ่ต้องย้านดอกอั่น กับข้าวอั่นพออยู่พะนะอาหารเพียงพอบ่ต้องซื้อมาตุน อาหารเพียงพออั่น ส่วนมากเขาเจ้าก็รับอั่น ของอั่น พวกอาหารนั่นมาจากต่างประเทศเนาะจ้ะมาจากประเทศอื่นเนาะส่วนมากจะนำเข้าแหม บัดทีนี้อั่น หมอก็บอกเนาะว่า เพื่อความปลอดภัย ให้อั่น ให้อยู่แต่บ้านบ่ต้องออกไปอั่น สถานที่อั่นชุมชน มันก็ต้องซื้ออั่นกับข้าวมาตุนไว้เนาะจ้ะที่นี่อั่น เคยซื้อของมาตุน <laughs> เอิ่ม เดี๋ยวจะเว้าอั่นสถานการณ์ของอั่นประเทศเช็กให้ฟังเนาะจ้ะว่าเดี๋ยวนี้เป็นจั่งใดเนาะ การ แพร่ระบาดเนาะจ้ะการติดเชื้อไวรัสโควิดเนาะจ้ะไวรัสโควิด สิบเก้าอยู่อั่นประเทศเช็กก็ ตอนนี้ก็ ร้อยกว่าคนเนาะจ้ะก็คืออั่นประเทศเขาเจ้า ก็มีการป้องกันดีอยู่รัฐบาลเขาเจ้าก็ดีอยู่เนาะอั่นตอนนี้ก็ มีการนั่น อ่ามีการประกาศออกมาแล้วเนาะจ้ะว่าอั่น จะปิดประเทศเนาะแล้วที่นี่อั่นก็ ปิดร้านค้าเนาะร้านค้าต่างๆคือสามารถเปิดได้แต่อั่น ร้านอาหาร ร้านที่ขายอั่นของสดแหมจ้ะพวกของกินเนาะบัดที่นี่ก็จะเปิดร้านขายยาได้แล้วก็จะมีอั่นปั๊มน้ำมันเนาะจ้ะของสำคัญสำคัญแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นพวก อ่าร้านอาหารเลยจั่งซี้แหมจ้ะ พวกอั่น อ่า กิจกรรมต่างๆเนาะบ่ว่าจะเป็นกีฬาหรือว่าเช่นพวกไอ้สระว่ายน้ำอิหยังจั่งซี้คือปิดเนาะกันรถจั่งซี้ ไอ้รถไฟขบวนรถไฟก็ปิดไปบางขบวนจั่งซี้เนาะจ้ะ เพราะว่าเขาเจ้าป้องกันบ่ให้มันแบบว่าเพิ่นย้านมันจะ ควบคุมบ่ได้คือจั่งประเทศอิตาลีเนาะจ้ะรัฐบาลเขาเจ้าก็เฮ็ดดีเดะเขาเจ้าก็ควบคุมคนที่ว่ากลับมาจากประเทศเสี่ยงก็คือให้อั่น กักตัวอยู่อั่นแต่ในอั่น อยู่ในในบ้านเนาะถ้าเกิดว่าผู้ใดอั่นฝ่าฝืนก็คือเขาเจ้าก็มีการปรับเนาะจ้ะก็หลายอยู่หลายเติบอยู่จ้ะ นั่นล่ะ แล้วบัดทีนี้อั่น มันก็ รัฐบาลเขาเจ้าก็เฮ็ดเต็มที่แล้วเนาะแต่ว่าอั่นมันก็มีเทิงอั่นคนฟังคนบ่ฟังเนาะบางคนก็ปฏิบัติบางคนก็บ่ปฏิบัติแหมอย่างอั่นตอนแรกๆอั่น ยังบ่ได้มีคนติดเชื้อเนาะรัฐบาลเขาเจ้าก็บอกว่าขอความร่วมมือคือถ้าเกิดว่าบ่จำเป็นก็บ่อยากให้ไปประเทศเสี่ยงเนาะบ่อยากให้ไปประเทศอิตาลีบัดทีนี้อั่นคนประเทศเช็กเขาเจ้าก็ มักอั่น ออกไปเล่นสกีเนาะจ้ะเขาเจ้ามักไปเล่นสกีอยู่อั่น อิตาลีเนาะเขาเจ้าก็บอกเขาเจ้าก็บ่ค่อยฟังเนาะทีนี้ พอที่นี่เดี๋ยวนี้ระบาด ก็ส่วนมาก กลับมาจากพวกกลับมาจากอิตาลีนั่นล่ะจ้ะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พวกที่เป็นไวรัสเนาะติดไวรัส มันก็มีทั้งคนฟังทั้งคนบ่ฟังบางคนบอกกักโตบางคนก็ กักโตให้อยู่บางคนก็บ่กักโตเนาะจ้ะมันก็ทุกประเทศมันก็จะ มีจั่งซี้คือกันเบิดเนาะ <laughs> คนที่ว่าดื้อแน่นฟังคนเฮ็ดตามบ่เฮ็ดตามจั่งซี้เนาะจ้ะ อันเราไปจะเว้าถึงอันเรื่องหน้ากากอนามัย อยู่อั่น ประเทศเช็กนี่ขาดแคลนหน้ากากอนามัยเนาะ ขาดแคลนทุกประเทศนั่นล่ะจ้ะแต่ว่าประเทศเช็กเขาเจ้าอั่น ประเทศเช็กเขาเจ้าอั่นนำเข้า หน้ากากอนามัยมาจากประเทศจีนเนาะ คืออั่น เขาเจ้าบ่มีอั่นโรงงานผลิตเนาะจ้ะ บัดทีนี้มันก็เลยขาดแคลนอั่น พ่อใหญ่ฮอนซากันเป็น หาซื้อหน้ากากอนามัยตั้งแต่อั่น ไอ้อั่นประเทศเช็กบ่ทันได้มีอั่นคนติดเชื้อเนาะอั่นตั้งแต่แกได้ยินข่าวว่าอิตาลีมีคนนั่น ติดเชื้อจั่งซี้เนาะแล้วบัดนี้แกก็ไปหาซื้อ ไปหาซื้อบ่ได้ไปออกไปทุกมื้อเขาเจ้าอั่นเลยบอกว่าอั่น มันบ่มีดอกมันขาดตลาดไปอั่นประมาณสี่ห้าอาทิตย์แล้ว ไอ้เพราะว่าอั่นคนเขาเจ้าก็ซื้อกักตุนไว้แหมแล้วบัดทีนี้เดี๋ยวนี้รัฐบาลเขาเจ้าก็พยายามที่จะ เร่งหาซื้อมาให้เนาะเพิ่นก็บอกว่ามันหาซื้อ บ่ได้เพราะว่ามันขาดแคลนแล้วบัดทีนี้มันแพงพร้อม มันก็ทุกประเทศนะจ๊ะเดี๋ยวนี้มันขาดแคลนเนาะ อั่นขนาดเป็นประเทศที่ผลิตหน้ากากเองเนาะก็ยังอั่นขาดแคลนเทิงอั่นซื้อแพงพร้อมอย่างประเทศไทยเนาะ มีตั้งว่าสิบเอ็ดโรงงานก็ยังอั่นขาดแคลนแถมยังต้องซื้อราคาแพง ประสาหยังกับประเทศเช็กเนาะจ้ะ หาซื้อบ่ได้ทีนี้ก็เลยว่าอั่นมันก็มีอั่น ไอ้หน้ากากอนามัยอันเก่านะแกซื้อไว้อยู่แกซื้อไว้ตั้งแต่ปีว่างหั้น ถ้าเกิดว่าจำเป็นอีหลีจั่งซี้เนาะถ้าไปสถานที่ที่เสี่ยงเนาะ อันนี้ก็ค่อยซื้อเอ้ยค่อยเอามาเอาใส่เนาะ กะทางที่ดีพากันนั่น อยู่บ้านนี่ล่ะจ้ะปลอดภัยที่สุด จากการ ฝากกัน พี่น้องชาวไทยเนี่ยได้จ้ะกันถ้าเกิดว่าออกไปอั่นถ้าพากันไปประเทศเสี่ยงกลับมาก็พากันกักตัวเนี่ยเด้อจ้ะ เพื่อที่จะบ่ให้อั่นเชื้อมันแพร่กระจายเนาะแพร่ไปหลาย ถ้าพากันนั่นให้ความร่วมมือทุกคนเนาะ แพร่ไอ้เชื้อมันก็จะได้หาย ไปไวๆจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็พากันรักษาสุขภาพนี่เด้อจ้ะอยู่อั่นพยายามอั่นอยู่บ้านเนาะอย่าไปอั่นสถานที่ที่มันนั่นเสี่ยงเนาะสถานที่แออัดชุมชนจั่งซี้พวกงานนั่น ปาร์ตี้ก็อย่าพึ่งมีอั่นช่วงนี้เนาะจ้ะเพื่อความปลอดภัยเนาะ ก็จะได้อั่นถ้าเกิดต่างคนต่างให้ความร่วมมือแล้วมันก็จะได้ เอ่อ วิกฤตนี่มันก็ได้หายไปไวๆจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ ก็ ช่วงนี้เศรษฐกิจก็บ่ดีพร้อมก็ถือว่าอั่นเป็นการ เก็บเงินพร้อมเนาะงดการปาร์ตี้งดการช้อปปิ้งเนาะเก็บเงินไว้เพื่อความปลอดภัยเนาะจ้ะเนาะ ก็เป็นห่วงเนาะจ้ะเป็นห่วงทุกคน อยู่ประเทศเช็กนี่แปมก็ ติดตามสถานการณ์ตลอดเนาะว่าเออมันจะเป็นจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ ก็ตอนนี้ก็แปมก็เก็บตัวเองอยู่บ้านอยู่แต่บ้านคือกันเนาะจ้ะเนาะก็ ก็ขอบคุณเนาะจ้ะสำหรับการรับชมถ้าเกิดว่าผู้ใดมักก็ช่วยกด แชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้ะแล้วก็ ที่สำคัญอย่าลืมอ่ากดกระดิ่งนำเด้อเด้อจ้ะเวลา มีอั่นคลิปใหม่ๆก็จะได้มีการแจ้งเตือนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะสวัสดีจ้า